ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี ตอนเย็นๆนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่มาหาเฮงวันนี้วันที่28ที่28มาแล้วเพิ่งมา สำหรับแนวทางเย็นนี้มีเฮ ปู่578นะคะ ให้เป็นแนวทางเท่านั้นได้พี่น้อง FC เด้อได้มาแล้วนะคะ ลาวพัฒนา แนวทางลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อนะตัวฟันคือ2ค่ะมื้อนี้ นะ เดี๋ยวแอดจะให้ดู เพราะว่า อยู่ในรถ เดี๋ยวจะใช้ให้จะเห็นไหม แนวทางลาวพัฒนานะคะวันที่28โอ้ เดือนปูเขียนผิดเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาเมืองน้ำกัน28มื้อนี้แหละพี่น้องวันที่ผิดเอาแต่ทั้งๆเนาะค่ะเนาะ <laughs> เดือน6นะคะปี66เย็นนี้มีเฮเด้อพี่น้องเด้อเห็นชัดว่าค่ะวัน2ที่เพิ่นว่า10บนก็คือหลัก10ค่ะพี่น้อง สำหรับแนวทางลาวพัฒนา นะ2ก็2เนี่ยพี่น้องแต่ว่าตัวเน้นตัวเก่งกับ28 29ค่ะ นะ เห็นไหมนะคะ วันที่28มิถุนายนนะคะ2566อันนี้ของปู่578ด้วยค่ะเด้อเพิ่นส่งมาให้เนาะค่ะเนาะ ที่ติดตามอยู่ให้เฮงนะคะ บรรยากาศตอนเย็นพี่น้องหุ่น รถแล่นอยู่พี่ เย็นนี้ผู้ใดที่ ติดตามอยู่ก็ให้ เฮงๆเลยค่ะเด้อแนวทาง ลาวพัฒนา ปู่578 2หลัก10ค่ะพี่น้อง นะคะ เห็นไหมคะ แคปภาพนะคะ20 21 22 23หลัก2นี่แหละพี่น้อง แต่ว่าปูก็เน้นให้อยู่28 29เด่นให้2หางเลยค่ะเด้อ เด่นให้2หาง แคปภาพนะคะผู้ใดติดตามปู่578อยู่ให้เฮงเฮงปังปัง ให้เฮงเฮงรวยรวย นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ เห็นว่าพี่น้อง วันที่ 28 มิถุนายน 2566 นะคะ แนวทางลาวพัฒนา 2 หลัก 10 บนล่างนะพี่น้องเด้อ แนวทางเพิ่น ให้เฮงๆรวยๆนะคะวงกลม2829ค่ะพี่น้อง งบน้อยก็ลอง เสี่ยง2829ตัวเด่น ตัวเก่งของเพิ่น เอา กะโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะมีโอกาสมาแล้วก็มีโอกาสหลุดนะคะ ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเด้อ นะคะเฮงปังรวยนะคะ สวัสดีค่ะ